สิบหก พฤษภาปอปามาขายเหรียญ อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบหก ยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณพบกันวันนี้เป็นวันที่ สิบหก เดือนพฤษภาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบหก ตรงกับวันที่ สิบหก ท่านผู้ชมฮะพอดิบพอดีเลยอ่ะท่านผู้ชมฮะช่องของป.ปลาเป็นช่อง รับซื้อเหรียญกระสาบ เหรียญที่วงการนักสะสมนิยมเล่นหามีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญแล้วช่องป.ปลาก็ยังได้นำเหรียญมาถ่ายทอดแบ่งปันให้กับบรรดาชาวนักสะสมง่ายๆช่องป.ปลารับซื้อเหรียญเข้าแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญออกนี่คือรายการเหรียญที่ช่องของป.ปลานั้นนำมาแบ่งปันกันใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบหก คือวันนี้ท่านผู้ชมฮะ อ่ะเดี๋ยวป.ปลาจะเริ่มกันเลยเนาะอ่ะโอเคฮะด้านบนสุดท่านผู้ชมฮะหลายคนคงจะพอรู้จักสำหรับเหรียญสองบาทท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญสองบาทที่ระลึก เหรียญสองบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะมีอยู่ทั้งหมดก็สี่สิบกว่าวาระวันนี้ป.ปลา นำมาได้เพียงสิบวาระเท่านั้นเองแล้วก็มีกันอยู่สองชุดชุดละสิบวาระท่านผู้ชมฮะก็ที่จริงเขาเป็นสภาพที่เก่าเก็บแต่ว่าพอเรามามีเหรียญผ่านการใช้เนี่ยป.ปลาก็ต้องบอกว่าเอาเหรียญผ่านการใช้งานไปก่อนเนาะตรงนี้ท่านผู้ชมฮะทั้งสองวาระมีปีต้นไม้แห่งชาติชนิดราคาสองบาทเช่นเดียวกันท่านผู้ชมฮะอยู่ในชุดแล้วก็เป็นเหรียญที่ ได้รับความนิยมถ้าพูดอีกแล้วนะ ได้รับความนิยมอันดับที่สามเลยท่านผู้ชมฮะอันดับที่หนึ่งกับที่สองก็จะเป็นอของบ้านเล็กบ้านใหญ่ไปฉะนั้นอ่ะก็นี้ได้อันดับที่สามอันดับที่สามโอเคท่านผู้ชมฮะเรามีกันอยู่สองชุดก็มีกันอยู่สิบวาระไม่ซ้ำมีอยู่สองชุดท่านผู้ชมฮะ ปีต้นไม้ก็สี่สิบบาทคราวนี้ท่านผู้ชมก็ไปหารออกเอาท่านผู้ชมฮะป.ปลาขอชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทโอเคไหมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี้เป็นของพระราชินีพันปีหลวงโทษทีท่านผู้ชมฮะ อ่าป.ปลาไม่ค่อยจะป.ปลาตั้งฐานอย่างนี้แล้วป.ปลาก็ไม่ค่อยจะใช้มือจับเหรียญขึ้นมาท่านผู้ชมฮะเชื่อว่านานไปท่านผู้ชมก็จะรู้จักเองว่าอ่าป.ปลาขายเหรียญตามสภาพอ่าท่านผู้ชมฮะถ้าพูดกันจริงๆแล้วบางเหรียญนั้นเป็นเหรียญเก่าเก็บนะเห็นเห็นภาพนะป.ปลาไม่มั่นใจนะว่าภาพจะคมชัดพอจะมองออกไหมเป็นเหรียญเก่าเก็บท่านผู้ชมฮะ นะจะมีเหรียญผ่านใช้ก็รู้สึกจะเป็นเหรียญนี้เหรียญนี้สาม สามเหรียญเนี่ยนะเท่าที่ผ่านใช้จริงๆอ่าต้องไปทำความสะอาดเขายังคมอยู่ท่านผู้ชมฮะแต่เพียงก็บอกตรงว่าผ่านใช้โอเคไหมฮะ อ่ะชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะป.ปลาก็เคยขายกันประมาณนี้เพราะว่าที่จริงถ้าเขาไม่มีปีต้นไม้เขาจะไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทท่านผู้ชมฮะเอามีกันอยู่สองชุดชุดละสิบวาระไม่ซ้ำหลังจากจบสองแถวสองชุดด้านบนท่านผู้ชมฮะสองบาทที่ลึกเรามาดูสองบาทหมุนเวียนกันบ้างในเมื่อป.ปลาเคยทำแล้วหากป.ปลามีเหรียญป.ปลาก็จะมาทำต่อเล่นๆไปเนาะเผื่อว่าใครบางคนอยากจะได้สำหรับครบทุกปีพศเหรียญสองบาทหมุนเวียนท่านผู้ชมฮะเริ่มจากปีสี่แปด ไล่มาเรื่อยท่านผู้ชมจนมาจบที่ปีสุดท้ายปีหกสิบเหรียญของรัชกาลที่เก้าถ้าพูดกันจริงๆแล้วเนี่ยเนาะก็ปอป๋าว่าถ้าครบทุกปีพศก็น่าเก็บสะสมอยู่นะท่านผู้ชมก็ลองดูเนาะใจใครใจเขาใจเราก็ลองดูท่านผู้ชมฮะเอามีกันอยู่แค่ชุดเดียวนะปอป๋าไม่ค่อยจะเน้นเก็บมาจัดแต่ท่านผู้ชมหามาจัดสรรหามาจัดสักเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่ได้รับความนิยมแต่ช่องของปอป๋าเป็นช่องแบ่งปันเหรียญปอป๋าก็สรรหาเรื่อยไปท่านผู้ชมฮะอาจจะใช้เวลากันนิดหนึ่งแต่เพื่อการจัดแบ่งปันโอเคเนาะท่านผู้ชมฮะจบจากสองบาทหมุนเวียนตรงนี้แล้วครบทุกปีพศ เราลันลงมาด้านล่างนี่คือเหรียญห้าบาทหมุนเวียนท่านผู้ชมฮะที่ปอปาเคยทำไว้บอกครบทุกปีพศ ขาดปีสี่หกกับปีสี่สิบนะตัดสองพศออกไปที่ผ่านมาใช่ไหมฮะก็เหลือปีเริ่มจากปีสามสิบเอ็ดไล่มาเรื่อยท่านผู้ชมฮะไล่มาเรื่อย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 นะก็ชุดละสองร้อยบาท ชุดละสองร้อยบาท ท่านผู้ชมฮะหรือใครที่ อยากจะได้ปีสี่หกเข้าไปประกอบนะก็จะได้เริ่มกันจากปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดไล่มาเรื่อยเลยนะท่านผู้ชมฮะขาดปีสี่สิบปีเดียวอ่ะตรงนี้สองร้อยบาทใช่ไหมฮะหากใครเอาปีสี่หกไปใส่เอาปีสี่หกไปเติมท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญหายากลำดับที่สอง โอเคไหม อ่ะตรงนี้ชุดละสองร้อยชุดละสองร้อยปอปาก็บอกว่าปีสี่หกเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะถึงแม้ขายเดี่ยวก็ตามนะเหรียญนี้ก็อยู่ที่ประมาณราวๆสักเหรียญละห้าร้อยห้าสิบถ้าสวยกว่านี้หกร้อยแน่นอนอ่ะปอปาไม่ได้คิดอะไรเอาสองร้อยมาบวกตรง ห้าร้อยห้าสิบเลยท่านผู้ชมเหรียญนี้ใส่ตลับไปแล้วนะห้าร้อยห้าสิบจะเป็นเท่าไหร่เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบบาทปอปาวางให้ตรงนี้โอเคไหมฮะนะปอปาวางให้ตรงนี้ก็เท่ากับว่าชุดครบทุกปีพศเนี่ยมีปีสี่หกมาแล้วใครคิดจะ มองหาตรงนี้พอดีปอปาไม่ได้ดัมไม่ได้บวกอะไรท่านผู้ชมนะอันนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบตามสภาพอยู่แล้วตรงนี้ปอปาก็ขายสองร้อยอยู่แล้วเพียงแต่บางคนบางท่านอยากจะได้แบบนี้ไหมอยากจะได้สี่หกไปใส่ไหมบังเอิญปอปาได้มาเนาะอ่ะปอปาใส่ปีสี่หกไปให้หากตรงนี้ไม่มีใครเล่นปอปาก็ดึงปีสี่หกไปขายต่างหากอยู่แล้วเพราะพี่น้องเขารออยู่ตรงนี้อ่ะโอเคเนาะปีสี่หกท่านผู้ชมฮะจบตรงนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะรวมปีสี่หกหากท่านไม่เอาสี่หกตรงนี้ก็เหลือสองร้อยเหมือนเดิมไม่ได้ดั้มอะไรเลยราคาท่านผู้ชมฮะณบัดนี้อ่ะจบจากห้าบาทมาเวียนครบทุกปีพศท่านผู้ชมฮะ เราลันลงมาด้านล่างนี่คือเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึก ใครอยากได้ฮะสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะ วันนี้ป้าปาพูดเต็มปากเต็มคำว่าไม่ผ่านการใช้งานอาจจะเป็นเหรียญผลิตออกมานานแน่นอนฮะพบเจออากาศพบเจออะไรหลายๆอย่างเนาะก็จะมีสภาพแบบนี้พูดกันตรงๆว่าเป็นเหรียญเก่าเก็บบ้างที่จริงท่านผู้ชมฮะก็เชิงไม่เก่าเก็บนะลองสังเกตดูดีๆโอเคไหมฮะ ปัจจุบันวันนี้ก็ราคาไม่น่าจะสูงเกินเหรียญละสิบบาทหากเป็นผ่านใช้ก็ปอปาก็ขายกันประมาณห้าบาทหกบาทวันนี้สวยๆท่านผู้ชมฮะปอปาขอราคาก่อนเนาะเพราะสภาพผิวเขาสวยจริงๆท่านผู้ชมฮะโอเคไหมฮะก็ตามสภาพผิวนั่นแหละไม่ใช่ขั้นเทพเลยแต่ราคาก็ขออยู่ตรงนี้ก่อนก็คือขอสักเหรียญละสิบบาทท่านผู้ชมฮะอ่ะจะเอาวาระหนึ่งเหรียญหนึ่งก็แล้วแต่ใจท่านเลยนะฮะอ่ะเนี่ยประมาณเนี้ยท่านผู้ชมฮะอ่ะโอเคไหม เนี่ยโอเคนะฮะ ไม่ผ่านการใช้งานจบจากหนึ่งบาทที่ระลึกไม่ผ่านการใช้งานแล้ว เราลงมาด้านล่างอันนี้ท่านผู้ชมฮะมีแบบค่อนข้างจะน้ำลุ้งจับกันเลยนี่คือความใหม่ของเหรียญท่านผู้ชมฮะนะโอเคไหมใครอยากได้ฮะห้าบาทที่ระลึกปะปาอาปะปาเดินผ้าไปปะปาบรรยายไปท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญห้าบาทที่ระลึกวาระต่างๆแล้วก็เป็นวาระย่อย วาระย่อยราคาอาจจะไม่สูงเหมือนวาระหลักๆท่านผู้ชมฮะเอาใครอยากได้ วันนี้เหรียญทุกเหรียญแทบจะกำพร้าตลับเลยท่านผู้ชมฮะนะตลับไม่เข้ามาปอปาก็ต้องมากันแบบนี้อ่ะ สวยๆเลยท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะฮะร่องรอยนี่แทบจะไม่เจอกันเลยเพราะอะไรเพราะเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานถูกเก็บรักษาไว้จากนักสะสมอย่างดีท่านผู้ชมฮะทุกเหรียญฮะเหรียญละยี่สิบห้าบาทนะอ่ะเป็นเหรียญละยี่สิบห้าบาทนั่นคือราคาของเขาท่านผู้ชมฮะไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเนาะหลังจากนั้นเราพ่วงมาตรงนี้เป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะ อ่ะ มีกันอยู่สามเหรียญ สามเหรียญเหรียญละสี่สิบบาทฮะโอเคไหมเนาะก็ประมาณนั้น จบละทั้งยี่สิบบาทแล้วก็ห้าบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะวันนี้ปอปาไม่มีโอกาสที่จะจัดชุดเพราะว่ารู้สึกว่ามากันแนวนี้เลยเอากันแนวนี้เลยนี่คือเหรียญในตระกูลแปดอันดับสิบอันดับ ผลิตน้อยที่สุดหายากที่เราเคยจัดกันถ้าครบแปดอันดับก็ราวๆสักอ่าสามร้อยห้าสิบนะอะไรประมาณนั้นแต่วันนี้เรามากันเดี่ยวๆไปก่อนเนาะเพราะว่าเราเรามีมาไม่ครบท่านผู้ชมฮะตรงนี้เป็นเหรียญสิบบาทสองสีหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบอ่ะ ก็คงไม่ต้องพูดเรื่องข้อมูลอะไรกันมากนะท่านผู้ชมฮะใครอยากได้ ใครอยากได้เหรียญละสิบห้าบาทท่านผู้ชมฮะปอปาเพิ่งจะคลอดคลิปออกไปท่านผู้ชมฮะปอปารับซื้อนะราคาก็ไม่สูงอ่ะปอปาก็ขายออกราคาไม่สูงเดี๋ยวพยายามผลักดันเดี๋ยวจะได้ซื้อขายกันราคาสูงๆท่านผู้ชมฮะวันนี้ขายก็ออกก่อนเหรียญละสิบห้าบาทเพราะเหรียญเข้ามาเยอะนะปกติปอปาขายออกสิบแปดบาทบ้างสิบเจ็ดบาทบ้างนะเดี๋ยวโอเควันคลิปนี้สิบห้าบาทกันไปก่อนแล้วก็ปีอ่าปีห้าสี่ก็ สิบอ่าสิบห้าบาทเท่ากันท่านผู้ชมฮะปีห้าสี่กับปีสี่สิบเอาวางอยู่ในแถวเดียวกันท่านผู้ชมฮะเหรียญละสิบห้าบาททั้งสองปีพศนี้ ท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้นเรามาดูด้านล่างปีสี่สี่ฮะปีสี่สี่ขายเหรียญละยี่สิบบาทยี่สิบบาทท่านผู้ชมฮะปีสี่สี่เรามีกันอยู่ไม่กี่เหรียญเดี๋ยวให้แอดมินแจ้งกลับท่านผู้ชมฮะหากท่านถามมาปีสี่สี่ฮะท่านผู้ชมเหรียญละยี่สิบบาท นะ ตรงนี้มาต่อมาเป็นปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามท่านผู้ชมฮะสี่สิบสามนี่ปอปาไม่มั่นใจทางด้านราคาเพราะมียอดจำนวนการผลิตน้อยปอปาเริ่มจะปรับปรุงทางด้านราคาขายออกเล็กน้อยท่านผู้ชมฮะนะ ก็ก็ก็ประมาณนั้นไปก่อนโอเคไหมครับปอปาไม่มั่นใจว่าน่าจะโดนเหรียญละยี่สิบห้าบาทหรือยี่สิบเท่าไหร่นี่แหละนะเท่าที่ที่น้องเอ็มเคยแจ้งมาแต่ปอปาจำไม่ได้ ปอปาเพิ่งจะทำราคาเพิ่มราคารับซื้อไปท่านผู้ชมฮะหลังจากปอปาทอดทิ้งไปนานปล่อยให้น้องแอดมินเล่นอยู่ทางเดียวเลยปอปาไม่ทราบทางด้านราคาที่ผ่านมาตั้งแต่ นานเลยท่านผู้ชมครับวันนี้ปอปาไปทำราคาออกให้แล้วสิบอันดับรับซื้อพร้อมราคาไปดูตรงนั้นท่านผู้ชมฮะนะโอเคจบจากปีสี่สี่แล้วก็ปีสี่สามท่านผู้ชมฮะลองลงมาเป็นเหรียญที่ ไม่น่าเชื่อ แซงปีสี่สามมาเฉยเลยท่านผู้ชมฮะสำหรับปีห้าสามรูปแบบพระเศียรใหญ่ผลิตออกมาทีหลังแต่ยอดจำนวนเนี่ยเขาน้อยติดในสิบอันดับเขาก็เลยต้องมาวางอยู่ตรงนี้ปีห้าสามท่านผู้ชมฮะมีอยู่ประมาณหกเหรียญใครอยากได้เหรียญละสี่สิบบาทฮะโอกาสหน้าอาจจะสูงกว่านี้ไหมก็รอดูกันเพราะปาปาเพิ่งประกาศรับซื้อไปให้ราคาเพิ่มไปท่านผู้ชมฮะจากสามสิบบาทเป็น สามสิบห้าบาทสภาพส่งต่อได้นะฮะท่านผู้ชมนะถ้าหากเหรียญเข้ามาในชุดสามสิบห้าบาทแล้วปอปามีขอโอกาสเพิ่มราคานิดหน่อยท่านผู้ชมฮะวันนี้เราขายกันสี่สิบบาทไปก่อนนะที่จริงปอปาไม่มั่นใจว่าจะสี่สิบบาทไหมหรือมากกว่านั้นแต่ อี พี นี้สี่สิบบาทไม่ต้องกังวลท่านผู้ชมฮะราคาไปจบที่น้องแอดมินแต่ปอปาก็พยายามจะเข้ามาดูทางด้านราคาด้วยวันนี้เอาเราขายกันสี่สิบบาทถ้าปีห้าสามท่านผู้ชมฮะ ต่อมาท่านผู้ชมนี่คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่อ่ะมีกันอยู่สามเหรียญเหรียญละห้าสิบบาทท่านผู้ชมฮะห้าสิบบาทพอมาปีสี่สองมีอยู่เหรียญเดียวฮะเหรียญละหกสิบบาทท่านผู้ชมฮะโอเคนะฮะท่านผู้ชมหกสิบ ห้าสิบ สี่สิบโอเคเนาะ จบทางเหรียญสิบบาท ตัวติดอันดับแปดอันดับท่านผู้ชมฮะเอาเราไล่ลงมาด้านล่างด้านล่างตรงนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑท่านผู้ชมฮะ อ่ะเหรียญละสามสิบบาทโอเคไหมเหรียญละสามสิบบาทท่านผู้ชมใครอยากได้ผ่านการใช้งานนี่แหละอ่ะสามสิบบาทเนาะจบจากเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑปีหนึ่งเจ็ดเรามาดูท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญของพระพี่นางเธอ ถ้าใครมองเป็นเป็น ถ้ากล้องป่าป่าไม่โกงจนเกินไปท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ ซีดกว่าเหรียญนี้สังเกตดูไหมฮะอ่ะใครอยากได้ฮะดูด้านหน้าไหมล่ะป่าป่าไม่ค่อยอยากจับหรอกท่านผู้ชมเพราะว่าป่าป่าตั้งฐานงานแบบนี้เนาะแต่เชื่อว่านักสะสมก็คงจะพอเข้าใจนะป่าป่าเช็คแล้วช่วยแล้วแหละว่าด้านหน้าด้านหลังนั้นเขาไม่มีอ่าสนิมจับอะไรเท่าเทียมกันป่าป่าก็จะประมาณนั้นอ่ะดูด้านหน้าเสร็จแล้วเนาะอ่ะ พลิกกลับคืนป่าป่าจะให้ดูสีผิวฮะดูด้านหน้าจะคมชัดกว่าจะดูง่ายกว่าท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ซีดกว่าเห็นไหมแต่ซีดสวยนะสภาพเขาดีทั้งคู่นั่นแหละแต่ป่าป่าเปรียบเทียบให้ดูระหว่างเนื้อเหรียญทั้งสองเหรียญสีผิวทั้งสองเหรียญวาระเดียวกันเหรียญนี้ท่านผู้ชมฮะใครรู้ๆป่าป่าเคยขายไปราวๆสักเหรียญละคุณภาพไม่เท่านี้ด้วยนะบางที่ผ่านมาป่าป่าว่าอ่ะ แต่ป่าป่าขอหกสิบบาทเหรียญนี้นะอันนี้เจ็ดสิบบาท ดูสภาพผิวให้เป็นท่านผู้ชมฮะนะปอปาทำไมปอปาทำราคาแบบนี้เมื่อก่อนสวยสุดๆสวยสุดๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชมฮะใครจำได้สมัยก่อนใช้คำว่าสมัยก่อนย้อนหลังนะเหรียญเป็นร้อยที่ปอปาขายไปแต่ว่าการตลาดราคาเหรียญเราดั้มลงท่านผู้ชมฮะฉะนั้นปอปาก็เลยต้องมาทำแบบขายต่ำลงแต่ว่า ทำไมทุกคนหลายคนคงเข้าใจว่าปอปานี่ดั้มราคาอย่างนี้ราคาดั้งเดิมที่ปอปาขายย้อนหลังไปหลายเดือนเมื่อปีที่แล้วตกเหรียญละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทฉะนั้นปอปาก็เลยต้องกล้าทำตรงนี้ใช่ไหมฮะไม่ใช่ปอปาจะมาดั้มราคากินคนเดียว นะ ปอปาก็นำข้อมูลที่ปอปาเคยขายออกมาบอก เอฟ ซี นะว่าเหรียญนี้กับเหรียญนี้สภาพแตกต่างกันนะฉะนั้นราคาที่เจ็ดสิบบาทเนี่ยยังไม่ทันเกินราคาที่ปอปาเคยขายสมัยก่อนปอปาก็ต้องจับข้อมูลตรงนั้นมาด้วยโอเคไหมฮะเจ็ดสิบอ่ะหกสิบ เจ็ดสิบพูดไปพูดมาท่านผู้ชมฮะเบอร์ซะละหกสิบ เจ็ดสิบฮะวาระเดียวกันสภาพผิวแตกต่างกันท่านผู้ชมฮะเรามาดูตรงนี้เหรียญครุฑ เหรียญครุฑเหรียญนี้ฮะ ธนาคารไทยแห่งแรกสิบบาทครุฑถ้าเรามองดีๆท่านผู้ชมฮะถ้าเป็นสีระดับแดงๆแบบนี้เลยน้ำทองจับอยู่เนี่ยถ้าเป็นครุฑนะเราจะขายกันสองร้อยสี่สิบบาทใช่ไหมฮะแต่วันนี้ดูสภาพฮะเขาจางเห็นไหมฮะเขาจางแล้ว ฉะนั้นราคาก็ต้องล่องลอยหายไปบ้างแล้วจากถ้าสีแบบนี้ท่านผู้ชมฮะราคาสองร้อยสี่สิบบาทใช่ไหมฮะวันนี้อ่ะปอปาสภาพสีแบบนี้ปอปาขายให้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะอ่ะดูด้านหลังฮะไม่มีสนิมนักเนาะแต่อ่ะดูเอาท่านผู้ชมฮะแต่สภาพผิวเขาแบบนี้นะอ่ะสังเกตดูเอาเห็นไหมฮะสังเกตดูเอาปอปาจะย้ำเรื่องสภาพผิวของเหรียญโอเคเนาะอ่ะถ้าสีนี้ก็จะโดนสองร้อยสี่สิบบาทประมาณนั้นแต่วันนี้สีผิวเขามาไม่ครบท่านผู้ชมฮะมาไม่เต็มปอปาขายออกให้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทโอเคเนาะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทหลังจากนั้นปอปาขอดึงเหรียญนี้กลับมาทำราคานิดนึงท่านผู้ชมฮะทั้งสามเหรียญฮะสภาพก็ไม่ได้แตกต่างกันมากปอปาพยายามเช็คแล้วฮะเนาะแต่จะให้เท่ากันเป๊ะเลยปอปาบอกว่าไม่ใช่นะไม่ใช่หรอกสภาพผิวจะเท่ากันทั้งสามเหรียญไม่ใช่แต่ไม่ไกลกันท่านผู้ชมฮะเขามีสภาพผิวเป็นพี่เป็นน้องฮะพี่น้องสามพี่น้องเลยท่านผู้ชมฮะสภาพอันเดียวกัน ใกล้เคียงกันฉะนั้นทั้งสามเหรียญท่านผู้ชมฮะห้าร้อยห้าสิบถ้าคมกว่านี้ ที่จริงระดับนี้ปอปาเคยขายหกร้อยนะท่านผู้ชมปอปาบอกตรงนะฮะปอปาไม่อำใช่ไหมฮะใครเคยเข้ามาซื้อเหรียญในช่องของปาเคยติดตามชมจะรู้เลยแต่วันนี้อะสภาพจะหย่อนกว่าเล็กน้อยไหมบางครั้งปอปาก็จำไม่หมดแต่วันนี้สภาพผิวท่านผู้ชมยังคมอยู่เห็นไหมฮะอ่ะเวลายังเหลือดูด้านหน้านิดนึงด้านหน้าก็ไม่เชิงมีแผลเป็นสักเท่าไหร่ท่านผู้ชมดูด้านหน้าดินะเอออ่ะเนี่ยนะขอบเขาก็ไม่เชิงแย่ยังสวยอยู่เลยท่านผู้ชมทั้งสามเหรียญเลยใกล้กันไงนะอ่ะท่านผู้ชมปาปาตั้งราคาเดียวกันอ่ะดูให้ขึ้นใจเนี่ยนะเนื้อเหรียญเขายังละเอียดอยู่เลยนะ ถ้าถามว่ามีร่องรอยไหมแน่นอนท่านผู้ชมฮะเหรียญหมุนเวียนนะแน่นอนมีอยู่แล้วแต่ว่า มีน้อยมากอ่ะห้าร้อยห้าสิบทุกเหรียญเลยอ่ะใครอยากได้ห้าร้อยห้าสิบแต่ตัวนี้ปอปาจะจับมาประกบตรงนี้แต่ถ้าตรงนี้ไม่มีนักสะสมนำออกไปก่อนท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้ก็จะถูกขายเหรียญเปล่าๆไปนะฮะท่านผู้ชมนะจะให้แอดมินรอแป๊บหนึ่งถ้าครบทุกปีพศห้าบาทเนี่ยไม่มีใครจับไปรวมทั้งเหรียญนี้ปอปาจะยกเหรียญนี้กลับมาก็มาไลน์คุยกับน้องแอดมินแล้วกันนะไม่เป็นไรเท่ากับว่าตรงนี้มีสามเหรียญอ่ะท่านผู้ชมนะสามเหรียญถ้าใครมาสั่งครบทุกปีพศแต่ว่าอ่าผมอยากจะได้ปีสี่หกไปใส่ได้ไหมราคาเจ็ดร้อยห้าสิบโอเคฮะมีอยู่ชุดเดียวถ้าถ้าเกิดว่าใครมาถามสามเหรียญนี้ก่อนถามเหรียญนี้ไปก่อนตรงนี้ก็ขาดปีสี่หกโอเคไหมฮะเนาะประมาณนั้น เหนื่อยแล้วท่านผู้ชมฮะจบละเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมท่านผู้ชมฮะขอบคุณสำหรับนักสะสมเหรียญกระสาบที่ให้ความไว้วางใจในช่องของปะปาอาจจะมีขาดตกบกพร่องบ้างทุกอย่างท่านผู้ชมฮะการดำเนินงานย่อมมีปัญหากันบ้างนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านราคาเหรียญสภาพผิวของเหรียญท่านผู้ชมฮะ ปะปาเองก็ต้องติดตามราคาเหรียญตามท้องตลาดอยู่ตลอดเวลานะเพราะว่าอย่างน้อยๆก็จะทำให้ปะปารู้ว่าเหรียญนี้ราคาประมาณนี้ถ้าราคาไม่ขยับอะไรปะปาก็จะขายอยู่ราคาเดิมถ้าสูงก็สูงอยู่ราคาเดิมนั่นแหละนะถ้าราคาการตลาดดำลงปะปาก็ต้อง ขอดำลงเป็นเรื่องธรรมดาท่านผู้ชมฮะนะแต่ปะปาก็พยายามจะลังไว้ท่านผู้ชมฮะเพราะว่าอยากให้คนขายเหรียญเนี่ยได้เงินบ้างนะขายเหรียญไม่ขาดทุนจนเกินไปนี่คือทางช่องของปะปาพยายามจะผลักดันตรงนี้เพื่อให้การเหรียญของเราการเม็ดเงินของเรานั้นได้ฟูเฟื่องขึ้นถึงจะเป็นช่องเล็กๆแต่คนเราท่านผู้ชมฮะนะก็ต้องช่วยกันคนละไม้ละมือโอเคเนาะจบจากคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราพบเจอกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องของปะปาท่านผู้ชมอาจจะได้รับรู้ช่องปะปาทำข่าวสารเกี่ยวกับเหรียญในเรื่องใดเรื่องรับซื้อเหรียญเข้าเรื่องจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญออกนะท่านผู้ชมเนาะก็โอกาสหน้าพบเจอกันใหม่ฝากขอบคุณทุกคนทุกท่านฮะถามข่าวคุณชิสมุน เอฟ ซี ทาง นครสวรรค์นิดนึงบอกช่วงนี้ร่างกายสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงก็ยังไงปะปาไม่ค่อยได้ไปคุยด้วยในคอมเมนต์ฝากคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็ขอให้คุณชิสมุนนั้น สุขภาพร่างกายแข็งแรงฮะอยู่อ่าอยู่เป็นคู่ขวัญลูกหลานอยู่กับครอบครัวแบบมีความสุขฮะร่ำรวยวันร่ำรวยคืนฮะในฐานะที่เข้ามาเป็นผู้ติดตามช่องของปะปานะมาสร้างผลประโยชน์เม็ดเงินให้กับช่องของปะปาคุณชิสมนนั้นก็เคยเข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของปะปาปะปาก็ก็ใช่ว่าคนคนเดียวคือคุณชิสมนฮะทั่วไปเลยสำหรับนักนักสะสมที่เข้ามาติดตามช่องของปะปานะแต่วันนี้ก็พูดเกี่ยวกับคุณชิสมนนิดหนึ่งฮะอย่างน้อยก็เป็นพี่สาวคนหนึ่งที่ให้การติดตามรับชมช่องของปะปาตลอดมาคลิปนี้ปะปา ขอให้คุณชิสมนนั้นหายจากการ สุขภาพไม่ดีอย่างเร็ววันท่านผู้ชมฮะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผมปะปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ